สวัสดีครับ วันนี้เรามา review สินค้าจากแอปที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันในทุกวันนี้นะครับ Temu นะฮะ เป็นกระเป๋านะครับ สั่งไปเมื่อวันที่ 9 สิงหานะครับ ตอนกลางคืน สินค้ามาส่งถึงที่วันนี้วันที่ 14 สิงหานะครับ เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ดูพร้อมกันเลย ว่ามันจะตรงปกไหม นี่ข้างในก็จะมีซองพลาสติกอีกหนึ่งชั้นนะครับ จากแพ็กเกจข้างนอก นี่เลยนะครับ เป็นกระเป๋าแบบ USB Charging นะครับ มาดูกัน ก็แพ็กเกจกระทัดรัดนะครับ อยู่ในแพ็กเกจขนาดกลางนะครับ ที่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี้เราจะมาแกะซองชั้นในกันนะครับ โอ้ข้างนอกดูดีนะครับ ถือว่าตรงปกเลยทีเดียวมีอะไรบ้าง อันนี้ ช่องใส่รองเท้านะครับ ตามที่เขาได้ทำแอดเอาไว้นะครับ ในหน้าที่เขาเขียนเอาไว้ให้สั่งนะครับ นี่ภายนอกก็จะมีกระเป๋าเล็กๆ อีก 3 ชั้นนะครับ นี่ รูปร่างหน้าตาตรงปกครับ ฟังก์ชัน ภายใน จาก ชั้นที่2อันนี้ ใส่ iPad ได้ครับ หนึ่งชั้น แล้วก็คงใส่อะไรอีกได้อีกหลายอย่างนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียว แกะเอาดู แกะดูก่อน ส่วนนี้ก็จะเป็น USB Charger นะครับ ถัดมา อีกชั้นหนึ่ง โอ้ข้างในกว้าง นี่ครับ ตัว connector นะครับของ สายชาร์จ USB นะครับ อ๋อโอเคนะฮะ ใช้ได้ แล้วก็ จะมีซอง ให้ใส่ของจุกจิกนะครับเล็กๆอีก 2-3 จุดนะครับ ข้างในก็จะแบ่ง อันนี้ จะต่อเนื่องมาจาก ช่องใส่รองเท้าครับนี้ ช่องใส่รองเท้า ภายในกว้างนะครับ ใส่ได้อเนกประสงค์นะครับทั้ง โน้ตบุ๊ก เสื้อผ้าหรืออะไรหลายอย่างสมุด หนังสือ อีกชั้นหนึ่ง ข้างหลัง เป็นเป้สะพายนะครับ ปรับระยะได้ มี ตัวล็อก ปิดเวลาที่เราคาด เข้าบ่าแล้ว นะฮะ มี ตัวรองหลังด้วยนะครับ เป็นโฟมนุ่มๆ ก็มี กระเป๋าอีกหนึ่งชั้นนะครับ ใช้ได้ ถือว่าค่อนข้างตรงปกนะครับ จาก ราคาเต็มนะครับ จากราคาเต็มณตอนนั้นวันที่ 9 สิงหา ประมาณ 4,200 บาท แต่วัน ที่สั่งนะครับ มีโปรโมชั่นลด ไป ประมาณ 3,400 เหลือ เป็นค่าสินค้าจริงๆรวมค่าจัดส่ง 799 บาทนะครับ คุณเชื่อหรือไม่ นะครับ แล้วก็ในส่วนของแอปนี้ตั้งแต่ เริ่มการ กระบวนการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีการบอก process ตลอดว่าอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว เช่นว่าคำสั่ง สำเร็จแล้วนะครับ มีการแพ็คของที่โรงงานหรือว่าที่ หน่วยผลิตแล้ว จะส่งถึงสนามบินแล้ว โหลดขึ้นเครื่องแล้ว เครื่องออกมาส่ง มาลงถึงสนามบินแล้วนะฮะกระทั่ง โหลดจากเครื่องแล้วมาถึงศุลกากรแล้ว แล้วก็มีคาโก้ หมายถึงว่ามี หน่วยงานที่จะ รับสินค้ามาส่งนะครับ กระทั่งสินค้าได้จะส่งถึงที่ คะแนนความพอพึงพอใจนะครับ ก็ ถือว่าตรงปกนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็ตามที่เรา อยากได้นะครับ จาก 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,200 เหลืออยู่ 799 บาท <laughs> ไม่รู้จะเรียกยังไงแล้วครับ ถ้าให้คะแนนก็ สัก 9 เต็ม 10 ไปครับเนาะ ก็ถือว่าโอเค ระยะเวลาก็ไม่นานนะครับ 4-5 วันได้สินค้า นะครับ ส่งตรงมาจาก ที่ โรงงานนะครับที่ฝ่ายผลิต ครับ โอเคครับ ตรงปกครับ ครับ คลิปนี้ จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีสินค้าตัวใหม่ ก็จะลองเอามา รีวิวมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ